ดูโปรวันนี้นะ 1 ขวด 159 บาท 2 ขวด 189 บาท แล้วเธอจะไม่ซื้อ 2 ขวดหรอ เพิ่มแค่ 30 บาทได้เพิ่มอีกขวดหนึ่งเลยนะเลิศเวอร์ ตัวนี้เป็นกันแดดเนื้อบางเบาแบบสเปรย์ค่ะ ยอมใจสั่งมาเพราะว่าเขาเอาไปทดสอบในแลบในประเทศไทยแล้วนะคะ ได้ค่า SPF 101.58 คุณแม่ ค่ารังสี UV 29.23 ก็คือกันแดดได้จริงนะคะ อันนี้ซื้อไปไม่เสียตังค์ฟรี แล้วเนื้อสเปรย์เขาฉีดง่ายมากคุณแม่ มันเป็นละอองฝอยๆแบบนี้เลย ฉีดตัวได้ฉีดหน้าได้นะคะ เย็นสบายแบบสบายผิวสุดๆ ไม่หนักหน้าเลยค่ะ ฉีดแล้วมันก็จะฉ่ำวาวแบบนี้นะคะแล้วสักพักมันก็จะซึมเข้าไปนะคะ สามารถฉีดทับเมคอัพระหว่างวันได้เลย ใครแต่งหน้าไปทำงานไปโรงเรียนแล้วพักเที่ยงต้องเดินออกไปกินข้าวตากแดดนะคะ พกอันนี้ใส่กระเป๋าติดตัวไว้เลยคุณแม่ ขวดเนี่ยขนาดกำลังดีค่ะ ใช้ได้นานแต่ว่าก็พกพาได้ไม่หนักกระเป๋า ใครยังเห็นโปร2ขวดอยู่รีบกดนะคะ คุ้มมากแม่